สมรรถนะวิชาชีพครู สมรรถนะเป็นคุณลักษณะพื้นฐานของบุคคลซึ่งมีความสัมพันธ์ต่อการปฏิบัติงานที่มีประสิทธิผล หรือเป็นไปตามเกณฑ์ หรือการมีผลงานที่โดดเด่นกว่าในการทำงานหรือสถานการณ์ บุคคลที่นำแนวคิดเกี่ยวกับสมรรถนะมาใช้คือเดวิด แมคคลีแลนด์ สมรรถนะครูและบุคลากรทางการศึกษา หรือ Teacher and Personnel Competency หมายถึง พฤติกรรมซึ่งเกิดจากการรวมความรู้ ทักษะ คุณลักษณะ ทัศนคติ และแรงจูงใจของบุคคล และส่งผลต่อความสำเร็จในการปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างโดดเด่น สมรรถนะมีองค์ประกอบ สาม ประการคือ หนึ่ง ความรู้หรือ knowledge สอง ทักษะหรือ skills สาม คุณลักษณะส่วนบุคคลหรือ attributes สมรรถนะมี สอง ประเภทคือ หนึ่ง สมรรถนะหลัก หรือ core competency สอง สมรรถนะประจำสายงาน หรือ functional competency สมรรถนะวิชาชีพครูตามเกณฑ์ของสพฐ ดูสมรรถนะหลัก core competency ก่อนนะครับ ประกอบด้วย ห้า สมรรถนะ หนึ่ง การมุ่งผลสัมฤทธิ์ในการปฏิบัติงาน สอง การบริการที่ดี สาม การพัฒนาตนเอง สี่ การทำงานเป็นทีม และ ห้า จริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพครู ส่วนสมรรถนะประจำสายงาน functional competency ประกอบด้วย หก สมรรถนะ หนึ่ง การบริหารหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ สอง การพัฒนาผู้เรียน สาม การบริหารจัดการชั้นเรียน สี่ การวิเคราะห์ สังเคราะห์ และการวิจัยเพื่อพัฒนาผู้เรียน ห้า ภาวะผู้นำ หก การสร้างความสัมพันธ์และความร่วมมือกับชุมชน เพื่อการจัดการเรียนรู้ คะแนนการประเมินสมรรถนะมี สี่ ระดับ ระดับที่ หนึ่ง หมายถึงน้อยหรือต้องปรับปรุง คือมีคะแนนต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ระดับที่ สอง หมายถึงพอใช้หรือปานกลาง คะแนนระหว่าง หกสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระดับที่ สาม หมายถึงดีหรือสูง คะแนนอยู่ระหว่าง เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ระดับที่ สี่ หมายถึงดีมากหรือสูงมาก คะแนนตั้งแต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แผนพัฒนาตนเอง Individual Development Plan หรือ ไอ ดี Plan หมายถึงแผนที่บุคคลได้กำหนดขึ้น เป็นแนวทางในการเสริมสร้างหรือเพิ่มพูนสมรรถนะ คุณลักษณะที่จำเป็นในการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพ มุ่งสู่คุณภาพระดับสูง และบรรลุเป้าหมายวิชาชีพของตน การประเมินสมรรถนะวิชาชีพครูตามเกณฑ์ของสพฐ สมรรถนะหลัก Core Competency ประเมินดังต่อไปนี้ สมรรถนะที่ หนึ่ง การมุ่งผลสัมฤทธิ์ในการปฏิบัติงาน หรือ Working Achievements Motivation หมายถึง ความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานในหน้าที่ให้มีคุณภาพ ถูกต้องครบถ้วน สมบูรณ์ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ โดยมีการวางแผน กำหนดเป้าหมาย ติดตามประเมินผลการปฏิบัติงาน และปรับปรุงพัฒนาประสิทธิภาพ และผลงานอย่างต่อเนื่อง ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ความสามารถในการวางแผน การกำหนดเป้าหมาย การวิเคราะห์ สังเคราะห์ภารกิจงาน ตัวบ่งชี้ หนึ่งจุดสอง ความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ให้มีคุณภาพ ถูกต้อง ครบถ้วน สมบูรณ์ ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดสาม ความสามารถในการติดตามประเมินผลการปฏิบัติงาน ตัวบ่งชี้ หนึ่งจุดสี่ ความสามารถในการพัฒนาการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้งานประสบความสำเร็จ สมรรถนะที่ สอง การบริการที่ดี Service Mind หมายถึงความตั้งใจและความเต็มใจในการให้บริการ และการปรับปรุงระบบบริการให้มีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการ ตัวบ่งชี้ สองจุดหนึ่ง ความตั้งใจและเต็มใจในการให้บริการ ตัวบ่งชี้ สองจุดสอง การปรับปรุงระบบบริการให้มีประสิทธิภาพ สมรรถนะที่ สาม การพัฒนาตนเอง หรือ Self Development หมายถึงการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ ติดตามและแลกเปลี่ยนเรียนรู้องค์ความรู้ใหม่ๆ ทางวิชาการและวิชาชีพ มีการสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรม เพื่อพัฒนาตนเองและพัฒนางาน ตัวบ่งชี้ สามจุดหนึ่ง การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ ติดตามองค์ความรู้ใหม่ๆ ทางวิชาการและวิชาชีพ ตัวบ่งชี้ สามจุดสอง การสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมในการพัฒนาองค์กรและวิชาชีพ ตัวบ่งชี้ สามจุดสาม การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและสร้างเครือข่าย สมรรถนะที่ สี่ การทำงานเป็นทีม หรือ Teamwork หมายถึงการให้ความร่วมมือช่วยเหลือสนับสนุน เสริมแรงและให้กำลังใจแก่เพื่อนร่วมงาน การปรับตัวเข้ากับผู้อื่นหรือทีมงาน แสดงบทบาทการเป็นผู้นำหรือผู้ตามได้อย่างเหมาะสมในการทำงานร่วมกับผู้อื่น เพื่อสร้างและดำรงสัมพันธภาพของสมาชิก ตลอดจนเพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย ตัวบ่งชี้ สี่จุดหนึ่ง การให้ความร่วมมือช่วยเหลือและสนับสนุนเพื่อนร่วมงาน ตัวบ่งชี้ สี่จุดสอง การเสริมแรงให้กำลังใจเพื่อนร่วมงาน ตัวบ่งชี้ สี่จุดสาม การปรับตัวเข้ากับกลุ่มคนหรือสถานการณ์ที่หลากหลาย ตัวบ่งชี้ สี่จุดสี่ การแสดงบทบาทผู้นำหรือผู้ตาม ตัวบ่งชี้ สี่จุดห้า การเข้าไปมีส่วนร่วมกับผู้อื่นในการพัฒนาจัดการศึกษาให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย สมรรถนะที่ ห้า จริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพครู Teachers Ethics and Integrity หมายถึงการประพฤติปฏิบัติตนถูกต้องตามหลักคุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพครู เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียนและสังคม เพื่อสร้างความศรัทธาในวิชาชีพครู ตัวบ่งชี้ ห้าจุดหนึ่ง ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ตัวบ่งชี้ ห้าจุดสอง มีวินัยและความรับผิดชอบในวิชาชีพ ตัวบ่งชี้ ห้าจุดสาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ตัวบ่งชี้ ห้าจุดสี่ การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี